พระเจ้ากรุงไทยจึงเสด็จขึ้นไปนมัสการพระพุทธปฏิมากรในอุโบสถ เสร็จแล้วจึงเสด็จลงเรือพระที่นั่ง จากนั้นเรือพระที่นั่งก็ถอยลงมาตามเดิมได้เอง นับจากนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์และเหล่าเสนาบดีจึงพากันถวายพระพรชัย และถวายพระนามพระเจ้ากรุงไทยว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้ง ทางฝ่ายเมืองจีนในครั้งนั้นก็ได้เกิดมีหญิงงามผู้มีบุญญาธิการสูงเช่นกัน นางเป็นธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีน นามว่าเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก เหตุที่ได้ชื่อเช่นนี้เป็นเพราะนางเกิดในจันหมาก ครั้นเมื่อเจริญวัยก็ทรงเป็นเจ้าหญิงที่มีพระสิริโฉมงดงามมาก ซึ่งโหรได้ทำนายว่า